ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Master P วัน เป็นจอยโปรแบบ all in one นะครับ สามารถเล่นกับ พี ซี กับมือถือ iOS แล้วก็ Android แล้วก็สามารถเล่นได้กับ Nintendo Switch นะครับ เป็นจอยโปรนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ เป็นจอยแบบ all in one โดยแท้จริง เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง นี่ครับ Master P วัน เล่นได้กับ พี ซี Nintendo Switch iOS แล้วก็ Android จอยตัวเดียวเนี่ยคุ้มค่าเลยนะครับ เปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ขึ้นตรงขอบขอบเส้นๆด้วย แหมโคตรเท่ ตรงนี้มีปุ่มเปิดปิดลดเสียงได้นะครับ อันนี้ปิดเสียงแล้วลดเสียงจากด้านล่าง มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ นี่เลย แล้วปุ่มตรงเจ้าตัวปุ่มอนาล็อกเนี่ยเป็นแบบ Hall Effect ด้วย โคตรดีนะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังเนี่ยจะมี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ที่เป็นมาโครอยู่ข้างหลัง สามารถล็อกได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกดมัน เห็นไหมโอ้โห option แม่งมาครบเลย กดปิดได้ เห็นไหม ก็ไม่สามารถกดได้แล้วนะครับ กดปิดได้ แล้วกดเปิด ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มตรงนี้เลย มันคือปุ่ม แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ไอ้ อาร์ หนึ่ง กับ R แอล สอง กับ อาร์ สอง อ่า ตรงนี้เลย พอเราเลื่อนไปขึ้นข้างบนเนี่ย จะมีเสียงดังกิ๊กๆเวลากด เราสามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้ โอ้โห ดูจากตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ขวามือ เห็นไหม มันจะมีบลูทูธมาให้ในกล่อง เอาไว้ต่อเล่นกับคอมพิวเตอร์ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนตรงกลาง ตรงกลางเขียนว่า เอ็น เอส เอาไว้เล่นกับ Nintendo Switch ซ้ายมือสุดเราเลื่อนไป เอาเล่นกับมือถือ จอยเดียวแม่งคุ้มค่าสุดๆเลยครับ กับเจ้าตัว Master P วัน ตัวนี้ครับ สนใจเนี่ยก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย ตัวเดียวคุ้มเลย เป็นแบบ all in one